สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประเภท อัตราเงินบำรุงการศึกษาในสถานศึกษาของทางราชการนะครับ ซึ่งเป็นสิทธิสวัสดิการของข้าราชการนะครับ เป็นเรื่องของเงินช่วยเหลือการศึกษาบุตรนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราลองมาดูกันนะครับว่า ในอัตราเงินบำรุงการศึกษาที่สามารถเบิกได้ในสถานศึกษาของทางราชการเนี่ยสามารถเบิกได้ในอัตราเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป็นไปตามหนังสือของกรมบัญชีกลาง ด่วนที่สุดที่กค 0422.3/ว 257 ลงวันที่ 28 มิถุนายน 2559 นะครับ เป็นเอกสารแนบท้ายหนังสือฉบับนี้นะครับ แล้วก็เป็นฉบับล่าสุดที่มีการปรับปรุงล่าสุดนะครับ สำหรับอัตราเงินบำรุงการศึกษาที่สามารถเบิกจ่ายได้นะครับ 1เนี่ย ในระดับอนุบาลหรือเทียบเท่า เขาให้เบิกจ่ายได้ปีการศึกษาละไม่เกิน 5,800 บาท 2 ในระดับประถมศึกษาหรือเทียบเท่า ปีการศึกษาละไม่เกิน 4,000 บาท 3 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่า ปีการศึกษาละไม่เกิน 4,800 บาท 4 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หรือเทียบเท่า ปีการศึกษาละไม่เกิน 4,800 บาท 5 ระดับอนุปริญญาหรือเทียบเท่า ปีการศึกษาละไม่เกิน 13,700 บาท และ 6 ในระดับปริญญาตรี ปีการศึกษาละไม่เกิน 25,000 บาท เงินบำรุงการศึกษาที่ให้เบิกจ่ายได้เนี่ยจะต้องเป็นเงินประเภทต่างๆ ที่สถานศึกษาของทางราชการเรียกเก็บ ตามอัตราที่ได้รับอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนราชการเจ้าสังกัด หรือที่กำกับมหาวิทยาลัย องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้ง หรือองค์การของรัฐบาล นะตรงนี้นะครับเป็นประเภทและอัตราเงินบำรุงการศึกษาในสถานศึกษาของทางราชการนะครับ